ไปละ <laughs> สวัสดีค่ะโกดังผ้ามือสองเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดเทสรุ่นนี้เป็นขาสั้นพิมพ์ลายผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะพิมพ์ลายแบบนี้ทั้งก้อนเลยนี่ค่ะ เมื่อกี้ลื้อนิดนึงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้ดีกว่า พี่วางไว้นี่นี่ค่ะ
อืม เออเออถูกต้อง
มันจะมีแบบสั้นเซ็กซี่เซ็กซี่ใส่สบายนะคะ ผ้าบางค่ะ เนื้อผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าเรยอนนะคะ พิมพ์ลายแบบนี้ทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็มีแบบยาวแบบนี้ด้วยนะคะ
ป้ายเลย
นี่ทางก้อนพิมพ์ลายอย่างนี้เลยงานสวยนะคะ หน้าร้อนอย่างนี้ใส่สบายเลยใส่นอนสบายๆเลยนี่ค่ะ แนวเซ็กซี่เลยนะคะ สวย ใส่คู่กับไอตัวเสื้อกล้ามที่เป็นแนวผ้าซาตินเนาะเข้ากันได้ดีมากเลยนี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นงานมาใหม่นะคะ แพ็ค 45 กิโลค่ะ แบบนี้ทั้งกระสอบเลย งานเกรดนะคะ นี่บางตัวมันยังมีป้ายห้อยมาอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็มี งานสวยเลยนี่ค่ะ ถ้าไหนที่เล่นเป็นแนวแบบนี้อยู่เราก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ขาสั้นพิมพ์ลายแนวเซ็กซี่ของผู้หญิง นี่ค่ะ ผ้าซิลก็มีมาเนาะนี่ค่ะ
ธรรมชาติก็ยังชั่วหน่อย
ลาย summer summer เลยนะคะ เหมาะกับหน้าร้อน เหมาะกับชายทะเลนี่ค่ะ นี่ตัวนี้ผ้าเรยอนสวยมาก อาจจะมีลายช้างปนมานะคะ ใช่ไหม ตัวนั้นลายช้างหรือเปล่า มีไหม
ไม่ใช่เป็นลายอันนี้
<laughs> นี่ค่ะสวย ใส่สบายเลยนะคะ นี่ยังรื้อไม่ถึงครึ่งเลย มันเยอะมาก
เยอะมาก
ผ้าบางนะคะ แล้วก็แนวเซ็กซี่มันก็จะได้เยอะมากเลยนี่ค่ะ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไปค่าแยกอีกทีนึงเนาะ ตัวที่เราสามารถทำราคาได้อย่างนี้ค่ะ แต่โดยรวมน่าจะขายได้โอเคมากเลย เพราะแนวประมาณแนวเดียวกันเลยนี่ค่ะ สีสันโอ้ยแสบสวง ตัวนี้สวยมีผูกตรงเอวด้วย โอเค รีวิวให้ดูคร่าวๆ อีกครึ่งของครึ่ง เดี๋ยวเราขออนุญาตรื้อเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดูเพิ่มเติมนะคะ สีสันสวยงามมาก ท่านไหนที่ได้กระสอบนี้เนี่ย คุ้มค่ามากเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายไม่ต่างจากผ้าเรยอนเลยเนาะ กางเกงพิมพ์ลายผ้าเรยอน ลายประมาณนั้นเลยนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มีลายช้างมีด้วย <laughs> กางเกงขาสั้นพิมพ์ลายผู้หญิงค่ะ ออกแนวเซ็กซี่นะคะ แต่ว่าก็มีปนแบบตัวยาวประมาณเข่าด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ